สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องมาเที่ยวสวนสัตว์เด้อครับ เดี๋ยวพาเบิ่งสวนสัตว์ครับ น่ารักบ่ครับพี่น้องเนี่ย ชมบรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิพาเดินไปเรื่อยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าววุฒิมาเที่ยวสวนสัตว์ครับมื้อนี้กับหลาน พาชมบรรยากาศอยู่สวนสัตว์ครับ
เออไปเบิ่งกับพ่อก็ได้ เบิ่งกับพ่อ
บรรยากาศรอบๆครับพี่น้องเนี่ย สวนสัตว์บ้านคำเม็ก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
นี่อันน่ะก็สิงโตน้อยก็ได้แม่ไปเบิ่งสิงโตหมู่ใหญ่ได้นะหันมันโตน้อย ไปเบิ่งละแม่
ไป มาเบิ่งอีกไป
มันแขวเรื่องกับกูอีกแต่กูสูมันดีกว่า
ตอนนี้สวนสัตว์กำลังต่อเติมอยู่ครับ สิงโตตัวใหญ่
เขียวเรื่องแท้
หันมาทางนี้เนี่ย ตัวใหญ่บ่ครับพี่น้องเนี่ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ